สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการคิดเรื่องอยู่ครับ ผมมิสเตอร์บูมครับ
ผมมิโซครับ
วันนี้พวกเราสองคนอยู่กันที่โครงการ Centro ราชพฤกษ์นะฮะจาก AP ครับ ซึ่งเป็นโครงการบ้านเดี่ยวในย่านราชพฤกษ์โซนใกล้ๆถนนบางกรวยไทรน้อยนี่เองครับ
คุณผู้ชมครับ โครงการนี้ก็เป็นหนึ่งในโครงการขนาดใหญ่ในย่านนี้นะครับ
ครับ
ซึ่ง AP เขาทำราคามาให้หยิบจับเป็นเจ้าของได้ไม่ยากนัก รูปแบบโครงการน่ะความที่มันเป็นโครงการขนาดใหญ่ ดังนั้นจะมีสิ่งอำนวยความสะดวกอยู่ในโครงการด้วย เขาจัดออกมาเป็นยังไง
อืม
เดี๋ยวเราสองคนพาไปดูครับ
ครับผม สวัสดีครับคุณผู้ชมโครงการที่เราจะไปดูกันในวันนี้คือหมู่บ้าน Centro ราชพฤกษ์โครงการบ้านเดี่ยวจาก AP ครับ โครงการนี้มีที่ตั้งอยู่ในซอยบางเลนบนถนนบางกรวยไทรน้อยนะครับ โดยตำแหน่งที่โครงการตั้งอยู่จะอยู่บริเวณจุดเชื่อมต่อระหว่างถนนราชพฤกษ์ถนนรัตนาธิเบศร์แล้วก็ถนนกาญจนาภิเษกครับ เราสามารถเข้าออกได้จากถนนใหญ่ทั้งสามเส้น การเดินทางมายังโครงการถ้าเรามาจากถนนราชพฤกษ์ก็จะใกล้ที่สุดนะครับ เป็นระยะทางประมาณ สอง กิโลเมตร รูปแบบของโครงการ Centro จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่นะครับ มีพื้นที่รวมประมาณ ห้าสิบสอง ไร่ครึ่ง มีจำนวนบ้านอยู่ทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ หลัง โดยจะเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นทั้งหมดนะครับ มีให้เลือก ห้า แบบ บนขนาดที่ดินตั้งแต่ ห้าสิบ ไปจนถึงประมาณ เจ็ดสิบ ตารางวา แล้วก็พื้นที่ใช้สอยตั้งแต่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ไปจนถึง สองร้อยยี่สิบห้า ตารางเมตรครับ รายละเอียดของที่นี่จะมีอะไรบ้าง เราจะไปชมจากของจริงกันเลยครับ
คุณผู้ชมครับเดินเข้ามาในโครงการอยากให้คุณผู้ชมดูถนนหน้าโครงการ
ครับผม
ถนนหน้าโครงการเขาอาจจะกว้าง สิบหก เมตร ซึ่งค่อนข้างที่จะกว้างทีเดียว
ครับ อืม
แต่มันวิ่งเข้าไปสักระยะหนึ่งพอไปอยู่หน้าบ้านแล้วจะลดขนาดเหลือ สิบสอง เมตร
ครับผม
ซึ่งอันนี้ก็เป็นการช่วย safety ในเรื่องของความเร็วรถด้วยนะครับ ถนนกว้างมากเดี๋ยวมีคนมา drift รถแข่งกัน
ก็เกินไปนะฮะนี่มันก็อยู่ในหมู่บ้านนะครับ
นะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยตรงนี้จะเป็นป้อมรปภซึ่งก็จะมีรปภควบคุมดูแลอยู่ทางด้านหน้านี้นะครับ
ครับ อืม
แล้วเขาจะแยกทางเข้าเป็นด้านซ้ายด้านขวา
อืม
ซึ่งก็จะแยกคนเข้าคนออกแยกออกจากกัน
อืม ตัวระบบรักษาความปลอดภัยของที่นี่นะครับ เขาก็จะใช้เป็นรั้วกั้นไม้กระดกนะฮะจะแยกระหว่างส่วนของ
อืม
visitor กับส่วนที่เป็นลูกบ้านนะครับ
อืม อืม
visitor เนี่ยจะขับรถมาทางชิดกับตัวป้อมนี้แล้วก็จะแลกบัตรนะครับ
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดเป็นลูกบ้านเนี่ยเขาจะติดตัว Easy Pass เอาไว้นะฮะ
อืม
ขับเข้ามาปุ๊บใกล้ๆประตูก็จะเปิดให้อัตโนมัติเลย
ส่วนอื่นๆก็จะมีพวก
นะครับ
ซี ซี ที วี พวกอะไรที่ติดอยู่ด้านหน้า แล้วก็ติดอยู่ตามรั้วนี้เป็นการรักษาความปลอดภัยตามระบบมาตรฐานนะครับคุณผู้ชมแต่ของแปลกของป้อมรปภนี้อยากจะให้คุณผู้ชมดูอาคารป้อมรปภครับ
อืม อืม คือเป็นอาคารที่ใหญ่มากนะฮะ
ใช่คือด้านบนเนี่ยก็จะมีห้องอีกสองห้องนะอยู่ด้านบน
ครับ
ซึ่งเวลาเดินเข้าเดินออกเนี่ยหรือเดินขึ้นเดินลงเนี่ยจะขึ้นลงทางด้านนี้ ซึ่งมันจะเชื่อมอยู่กับตัวคลับเฮาส์ของเขาซึ่งอยู่ทางด้านนี้เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูว่าคลับเฮาส์เขามีอะไรให้บ้างครับ
ครับ อืม ครับ
คุณผู้ชมครับอาคารคลับเฮาส์มันมีสองชั้นนะชั้นล่างเนี่ยพอเดินเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นส่วนของล็อบบี้พื้นที่นั่งเล่นก่อน
ครับ อืม ครับ
ซึ่งตัวล็อบบี้พื้นที่นั่งเล่นเนี่ยเขาจะใส่เป็นกระจกไว้เกือบจะทั้งหมดนะเพราะว่าเราจะสามารถที่จะมองเห็นคนแขกไปใครมาคนเข้าคนออกอย่างสมมุติว่าเรานัดแขกไว้
อืม ครับ
ไม่ได้อยากให้เขาเข้าไปที่บ้าน
อืม
เขาเข้าประตูทางเข้าของโครงการมาก็มาเจอเราตรงนี้ได้เลยนะครับส่วนตรงนี้มันจะเชื่อมโยงกับพื้นที่ที่เป็นเรียกว่าสระว่ายน้ำนะครับซึ่งพอเปิดประตูออกมาปุ๊บก็จะเป็นพื้นที่
อืม
outdoor ละ พื้นที่ outdoor ตรงนี้เขาจะจัดสระว่ายน้ำความยาวประมาณ ยี่สิบ เมตรครับเป็นสระระบบเกลือเชื่อมกันสองสระสระแรกด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสระเด็กให้เด็กมาว่ายน้ำมาอะไรพวกนี้แล้วก็เชื่อมกับสระผู้ใหญ่
ครับ อืม โซนที่เป็นสระเด็กเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะมีเด็กอยู่รอบๆตรงนี้นะฮะ แล้วตรงนี้เขาเตรียมพื้นที่นั่งเอาไว้สำหรับแบบว่าเด็กกระโดดเล่นน้ำอยู่ตรงนี้
อืม
พ่อแม่ก็
จะได้นั่งดูแลใช่ครับ
นั่งอยู่ข้างๆนะครับถือแส้เคี่ยนไปห้ามลง
โหดร้ายโหดร้ายเอาแค่ก้านมะยมก็พอแล้วบูมนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ก็คือดีไซน์ของเขาคือให้พ่อแม่ผู้ปกครองนั่งดูแลเด็กโดยที่อยู่ใต้ชายคาไม่ร้อนส่วนเด็กก็จะว่ายน้ำอาบน้ำไปนะครับ
อ๋อไม่ใช่ครับ อืม ครับ เด็กให้มันตัวดำไปไม่เป็นไร
ถ้าเด็กโตขึ้นหน่อยหรือว่าเป็นเด็กวัยรุ่นหรืออะไรต่างๆแล้วเราจะดูแลเราก็นั่งอยู่ในห้องแอร์เย็นๆที่เป็นล็อบบี้ก็ได้ครับคุณผู้ชม
ครับ พอเราขึ้นมาที่ชั้นสองของตัว Clubhouse นะครับ คุณผู้ชมจะมีทางเดินแยกไปสองส่วนนะครับ ส่วนนี้จะมีทางเป็นบันไดทางลงลงไปยังชั้นลอยนะฮะจะเจอกับตัวที่เป็นห้อง
อืม
Kids Room นะครับคือให้เรานั่งเข้าไปนั่งคิดว่า
อืม ชีวิตเกิดมาเพื่ออะไร
ทบทวน อะไรแบบนั้น
พรุ่งนี้จะมีอะไรกินไหมอะไรอย่างนี้ไม่ใช่คุณผู้ชมจริงๆแล้วข้างล่างเนี่ยเขาเรียกว่า
ใช่
kids room ก็คือเป็นห้องสำหรับเด็กนะครับก็ติดองค์ติดแอร์มีเครื่องเล่นเด็กไว้ให้
อืม ครับ
เวลาพ่อแม่ผู้ปกครองจะพาเด็กมาเล่นกันก็มาเล่นกันตรงนี้ได้นะครับ
อืม พ่อแม่เข้าไปเล่นเองได้ไหมฮะ
พ่อแม่ไปเล่นเองก็ได้ครับแต่เล่นกับลูกนะครับอย่าไปเล่นกันเองนะครับ
อ๋อโอเคครับ
ส่วนทางด้านนี้นะครับจะเป็นฟิตเนสนะครับ
<laughs> ครับผม
ซึ่งตัวฟิตเนสของเขาเนี่ยเขาก็วางเครื่องเล่นไว้ให้ประมาณนี้แบบเครื่องเล่นเนี่ยมันจะวางออกไปทางด้านนอกโครงการ
อืม ครับ
แต่ความเป็นจริงคุณผู้ชมเวลาย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่แล้วเนี่ยถ้าจะให้สวยอ่ะหมุนตัวเครื่องเล่นน่ะหันหน้าเข้าหาโครงการ
อืม อันนี้มองไปยังถนนภายในโครงการมันจะดูสะอาดเรียบร้อยกว่านะฮะ
ใช่มันจะมีวิวที่สวยงามกว่าใช่ ส่วนทางด้านนี้จะเป็น multi-purpose room ซึ่งเราจะจัดเป็นอะไรก็ได้ในความเป็นจริงแต่ตัวโครงการเขาก็จัดไว้แบบ
ครับผม
ง่ายๆอเนกประสงค์นะครับก็มีลูกบงลูกบอลมีเก้าอี้วางไว้อะไรพวกนี้บ้างนะครับเผื่อลูกบ้านจะใช้เป็นห้องโยคะห้องออกกำลังกายแอโรบิกเล็กๆน้อยๆหรือในวันที่แบบลูกบ้านจะมานั่งประชุมกันนะห้องนี้มันติดแอร์มานั่งประชุมรวมกันตรงนี้ก็ได้ครับเพราะว่ามันถึงเป็นห้องอเนกประสงค์นั่นเอง
อืม ครับ แอโรบิก อืม ครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เรายืนกันอยู่ที่หน้าบ้านแล้วนะครับบ้านหลังแรกที่เราจะพาคุณผู้ชมมาดูจะเป็นบ้านมาตรฐานเลยนะฮะคือจะเป็นแบบที่เขาให้เราเลย
อืม บ้านของจริงเลย
ใช่แล้วครับบ้านหลังนี้จะเป็น Type Latitude นะครับเป็นไซส์ใหญ่ที่สุดของโครงการพื้นที่ใช้สอยสองร้อยยี่สิบห้าตารางเมตรพื้นที่ดินประมาณเริ่มต้นห้าสิบตารางวานะครับจัดออกมาเป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นสี่ห้องนอนสี่ห้องน้ำสองที่จอดรถ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบ้านนี้เขาจัดยังไงแล้วให้อะไรบ้างนะครับทางขึ้นทางลงเนี่ยเขาจะปรับเป็น
ครับ
slope เป็นคอนกรีตแบบนี้นะครับ
อืมบากไว้ให้ด้วยนะฮะ
โดยที่ผิวเนี่ยจะเป็นคอนกรีตธรรมดานะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราซื้อไปเราจะไปปูเปลี่ยนวัสดุอะไรกันเองอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับผม
ส่วนประตูเนี่ยจะได้เป็นประตูเหล็ก
อืม
บานเลื่อนแบบนี้นะครับอันนี้จะเลื่อนไปได้จนสุดเลยซึ่งรูปแบบของประตูเขาเนี่ยมันจะสามารถที่จะติดพวก ประตูมอเตอร์ประตูรีโมทได้ง่ายนะครับ
มอเตอร์ ครับ
ซึ่งควรติดนะเพราะเวลาเราขับรถเข้าออกเรากดรีโมทเปิดปุ๊บเนี่ยเราจะได้ขับรถเข้าไปจอดในร่มได้เลยไง
อืม ไม่ต้องเปียกฝนไม่ต้องตากแดดนะครับ
ใช่ส่วนภายในเนี่ยจอดรถได้สองคันคุณผู้ชมนะครับแล้วก็พื้นที่ทางด้านนี้จะมีพื้นที่ด้านข้างบ้านด้วยซึ่งอันนี้เราจะเดินเข้าไปทางด้านหลังบ้านได้พื้นที่ตรงนี้มันจัดสวนได้นะมันมีพื้นที่ระยะร่นที่มากพอนะครับส่วนเวลาเราจะทิ้งขยะเนี่ยเราจะทิ้งขยะในบ้านไม่ต้องเดินออกไปเขาทำมาเป็นถังขยะที่มีฝาปิดแบบนี้แล้วเวลาเปิดเปิดทิ้งตรงนี้ส่วนเวลาคนมาหยิบขยะไปนะครับเขาก็เปิดด้านหน้าไม่ต้องมายุ่งกับถังขยะเราเลยนะครับ
ครับผม ส่วนพื้นที่อีกด้านหนึ่งนะครับคุณผู้ชมจะมีพื้นที่สำหรับจัดสวนเหมือนกันอยู่บริเวณหน้าบ้านตรงนี้นะครับก็จะเป็นส่วนของทางเข้าหลักของตัวบ้านเดินเข้าไปปุ๊บก็จะเจอกับเฉลียงหน้าบ้านแล้วก็จะเป็นทางเข้าที่เชื่อมไปยังส่วนรับแขกครับผม
ส่วนประตูชุดหลักจริงๆอ่ะที่เราน่าจะได้ใช้เป็นหลักเลยคุณผู้ชมจะเป็นประตูที่ติดกับโรงจอดรถนะครับซึ่งประตูนี้พอเราลงจอดรถปุ๊บเนี่ยเราก็เดินเข้าบ้านได้เลยจากประตูชุดนี้แล้วมันเวลาเราถือข้าวถือของซูเปอร์มาร์เก็ตเปิดของท้ายรถออกมาเราเดินเข้าครัวได้ง่ายนะครับอันนี้น่าจะเป็นประตูหลักที่คนในบ้านใช้กันนะครับคุณผู้ชมครับรูปแบบของบ้านเนี่ยเขาขายแบบบ้านเปล่านะครับคุณผู้ชมต้องไปตกแต่งเองภายในดังนั้นเนี่ยบ้านตัวอย่างหลังไอ้บ้านหลังนี้ที่เป็นบ้านของจริงอ่ะเข้าไปดูอ่ะเกรงว่าจะดูไม่รู้เรื่อง
อืม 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 อ่ะ
เดี๋ยวเราพาคุณผู้ชมไปดูบ้านตัวอย่างที่เขาตกแต่งภายในไว้แล้วดีกว่าครับว่าตกแต่งภายในเขาจัดมายังไงครับ
ครับ
คุณผู้ชมครับบ้านตัวอย่างเนี่ยจะแตกต่างจากบ้านจริงนิดหน่อยนะคุณผู้ชมคือบ้านตัวอย่างเนี่ยเขาตกแต่งจัดเต็มมาให้เราให้เราดูง่ายๆว่าฟังก์ชันของอะไรจะเป็นอะไร
ครับ ครับยังไงฮะ อืม ครับ
แล้วรูปแบบบ้านจริงก็จะขายแบบบ้านเปล่าแบบโล่งๆเลย
อืม ดังนั้นเวลาคุณผู้ชมมาที่โครงการนะฮะ ก็ลองดูเป็นไอเดียไปด้วย เผื่อว่าเราจะได้มีไอเดียว่าเราจะทำยังไงกับบ้านเรานะครับ
อืม ใช่แต่บ้านหลังนี้คุณผู้ชมมันจะมีช่องเปิดที่เป็นช่องแสงเยอะดังนั้นเนี่ยถึงเราจะกั้นผนังเพิ่มให้มันแยก
อืม
section เป็นห้องต่างๆเนี่ยมันก็ยังดูไม่อับทึบเท่าไหร่
อืม
อยากให้คุณผู้ชมดูตั้งแต่ตอนแรกที่เราเข้ามาเลยนะครับประตูเนี่ยจะเป็นประตูชุดที่เราเดินเข้ามาส่วนห้องรับแขกซึ่งเขาจะใส่เป็นประตูกระจก
อืม ครับ อืม
บานเลื่อนแบบนี้
กรอบประตูหน้าต่างจะเป็นของเป็น ยู พี วี ซี นะครับ ของ Amigo นะสีขาวแบบนี้
ใช่ครับ คือพื้นที่ตรงนี้เขาต้องการช่องแสงเข้ามาทางด้านนี้แล้วเขายังเปิดช่องแสงทางด้านนี้อีกด้วยนะครับ
ครับ ด้านข้างนะฮะ
เพื่อที่จะให้พื้นที่ของส่วนของ living area มันสว่างนะครับ
อืม
เวลาจัดพื้นที่แบบนี้ตรงนี้มันเลยเหมาะกับการวางโซฟาคุณผู้ชม
ครับ วางโซฟาขนาด
เพราะว่า
สองสาม ที่นั่งได้เลยนะฮะ
ใช่เพราะว่าเวลาเรานั่งตรงนี้เราก็ดูทีวีแบบนี้รับแขกแบบนี้ใช่ไหม
อืม อืม พื้น อืม
แต่ตรงด้านนี้มันเป็นส่วนที่เขาเปิดเปิดเราสามารถจัดสวนจัดอะไรแล้วเรานั่งดูสวนเราทางด้านนี้ก็ได้
ครับ ใช่แล้ว แล้วพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมความจริงมันยังโล่งๆอยู่นะฮะเราสามารถจะเพิ่มเก้าอี้สตูอีกตัวเล็กๆอีกตัวหนึ่งตรงนี้
อืม
หรืออาจจะใส่
อืม
armchair เพิ่มอีกตัวหนึ่งเพื่อให้ตรงนี้สมาชิกมานั่งใช้งานกันได้หลากหลายคนมากขึ้นนะครับ
ใช่จริงๆอ่ะพื้นที่มันเหลือมากพอที่เราจะวางโซฟาตัว L ยังได้เลยนะบูมนะครับ
ใช่แล้ว
ส่วนชั้นวางทีวีอ่ะคุณผู้ชมวางไว้ตรงนี้ถูกแล้วนะครับแต่ในความเป็นจริงอ่ะคุณผู้ชมจะเห็นว่าระยะ
นะครับ อืม ครับ ผนัง
ผนังเนี่ยเขาล่นมาให้นิดหน่อยนะครับเผื่อที่เราจะเก็บม่านใช่ไหมซึ่งไอ้ความที่เขาล่นไว้ให้แบบนี้มันเอื้อให้เราสามารถที่จะบิ้วตู้ติดผนังอ่าบิ้วตู้ติดผนังได้เต็มพื้นที่เลยนะครับ
ไซด์บอร์ด อืม
ดังนั้นเนี่ยเราจะมีพื้นที่เก็บของเพิ่มขึ้นแล้วเวลาเราติดทีวีแขวนผนังเนี่ยระยะดูทีวีประมาณสามเมตรกว่าคุณผู้ชมใส่ทีวีสักห้าสิบนิ้วก็พอแล้วนะครับเหลือเฟือส่วนพื้นที่ที่อยู่ติดกับ living area ส่วนรับแขกแน่นอนเขาก็วางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารไว้ให้ดูแบบนี้
อืม
ซึ่งโต๊ะรับประทานอาหารเนี่ยมันเป็นโต๊ะรับประทานอาหารขนาดหกที่นั่ง
ครับ
แต่ในความเป็นจริงคุณผู้ชมจะเห็นว่าพื้นที่ข้างๆมันยังโล่งอยู่
อืมใช่
ดังนั้นเนี่ยเราจะใส่โต๊ะกลมขนาดใหญ่หรือจะใส่พื้นที่ใส่โต๊ะที่มันใหญ่กว่านี้ขนาดแปดที่นั่งก็ยังสามารถวางได้
อืม ใช่แล้วครับ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้คุณผู้ชมความจริงแล้วในบ้านของจริงอ่ะมันจะมาเป็นพื้นที่โล่งๆนะฮะ
อืม อืม
ความจริงมันมีอีกไอเดียหนึ่งนะครับ คือเราสามารถกั้นผนังเพิ่มตรงนี้อีกแนวหนึ่งก็ได้นะครับเพื่อแยกส่วนตัวห้องรับแขก
อืม อืม
ห้องรับแขก
อืม
กับส่วนรับประทานอาหารให้มันแยกจากกันนะครับ
ใช่ที่กั้นได้เพราะว่าคุณผู้ชมพื้นที่ต่อให้กั้นแล้วเนี่ยมันก็ยังมีช่องแสงขนาดใหญ่อยู่สองช่องอยู่ทางด้านนี้ดังนั้นเนี่ยเวลาเดินเข้ามามันจะไม่รู้สึกอึดอัดคับแคบนะครับคุณผู้ชมส่วนพื้นที่ที่อยู่ติดกับส่วนรับประทานอาหารน่ะอยู่ทางด้านนี้จริงๆแล้วเนี่ยคุณผู้ชมครับผนังตรงนี้มันเป็นผนัง
อืม ครับ อืม ครับ ของครัว
กั้นห้องครัวนะครับห้องบ้านที่เป็นบ้าน standard จริงอ่ะประตูทางเข้าครัวจะอยู่ทางด้านนี้แต่บ้านตัวอย่างเขากั้นเขากั้นผนังด้านนี้แล้วก็เอาประตูทางเข้าครัวมาไว้ด้านนี้แทน
ครับ อืม ทำให้พื้นที่ที่เราอยู่ตรงนี้คุณผู้ชมมันมีผนังที่เข้ามุมแบบนี้นะครับ
อืม
มันเอื้อให้เราสามารถ
จัดพื้นที่ได้หลากหลายมากขึ้นแต่
จัดพื้นที่อีกแบบหนึ่ง ครับ
ในความเป็นจริงถ้าคุณผู้ชม ต้องการที่จะทำให้ครัวมันขยายขนาดหรือเพิ่มฟังก์ชันไอ้ประตูทางเข้าครัวด้านนี้เก็บไว้
อืม
แล้วก็บิ้วเป็น pantry เล็กๆตรงตรงนี้อ่าแค่นี้เอง
อ่ะใช่ใช่ เพิ่มมาทำให้เราสามารถใช้แผนที่ที่เชื่อมกับตัว
เชื่อมกัน ใช่
โต๊ะกินข้าวแล้วก็เชื่อมไปที่ครัวได้นะครับ
ใช่ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมครับเพราะบ้านจริงๆเขาขายแบบบ้านเปล่าอยู่แล้ว ถัดจากส่วนรับประทานอาหารคุณผู้ชมตรงนี้จะเป็นบันไดทางขึ้นชั้นสองนะครับแล้วก็พื้นที่ตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นประตูเปิดออกไปโรงจอดรถนะครับซึ่งประตูโรงจอดรถเนี่ยเปิดเข้ามาปุ๊บมันจะเชื่อมกับทางเข้าครัวทางด้านนี้เลย
ครับ อืม ครับ
ซึ่งทางเข้าครัวนะคุณผู้ชมจริงๆอ่ะตามบ้านมาตรฐานมันจะอยู่ตรงนี้นะมันไม่ได้อยู่ตรงนี้ตรงนี้จะเป็นผนังทึบแต่เราจะสลับมาเปลี่ยนมาไว้ทางด้านนี้แบบที่เป็นบ้านตัวอย่างก็ได้ครับคุณผู้ชมภายในพื้นที่ตรงนี้เขาก็จะจัดเป็นครัวซึ่งตัวครัวเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่วางแพนทรีไว้ด้านนี้วางตู้เย็นไว้ด้านนี้มีพื้นที่เก็บของอยู่ประมาณนี้นะครับตรงนี้ก็เก็บของได้นะครับแล้วก็จะมีช่องแสงตรงนี้นะครับเปิดได้นะครับคุณผู้ชมเปิดเพื่อที่จะระบายอากาศได้หรือรับลมรับอะไรรับแสงธรรมชาติเข้ามาได้เวลาเราทำนู่นทำนี่มันก็สะดวกอยู่นะครับส่วนตรงนี้เนี่ยมันจะมีประตูที่เชื่อมกับส่วนภายนอกพอเปิดออกไปปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นสวนเป็นพื้นที่สวนทางด้านหลังบ้านแล้วก็จะเป็นลานซักล้างอยู่ทางด้านนี้ครับคุณผู้ชมคุณผู้ชมหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยครัวตรงนี้มันอาจจะขนาดเล็กไปสำหรับบ้านเราไม่เพียงพออะไรต่างๆคุณผู้ชมก็สามารถที่จะใช้ไอเดียแบบที่ผมกับบูมอธิบายไปเมื่อกี้นี้ก็คือคงประตูทางด้านนี้ไว้แล้วเปิดครัวออกไปทางด้านนู้นเพื่อที่จะให้พื้นที่ครัวมันมีพื้นที่การใช้ประโยชน์และเก็บของมากขึ้นก็ได้ครับคุณผู้ชม
ถัดจากพื้นที่ส่วนครัวนะครับจะมีห้องน้ำอยู่ห้องหนึ่งนะครับคุณผู้ชมซึ่งห้องน้ำห้องนี้จะเป็นห้องน้ำที่ใช้ร่วมกันระหว่างส่วน living ทางด้านนู้นแล้วก็ส่วนห้องอเนกประสงค์ที่อยู่ถัดไปนะครับเราจะมาดูห้องน้ำกันก่อน ฟังก์ชันภายในห้องน้ำเนี่ยคุณผู้ชมเขาจะจัดออกมาให้มีตรงนี้จะเป็นอ่างล้างหน้านะครับถัดมาเป็นโถสุขภัณฑ์ของคอตโต้นะครับแล้วด้านในสุดก็จะเป็นส่วนของ shower box เป็นส่วนอาบน้ำนะครับพื้นห้องน้ำเนี่ยเขาจะมีการลดระดับจากด้านนอกเข้ามาสู่ด้านในเรียบร้อยแล้วนะฮะดังนั้นมันจะไม่จำเป็นจะต้องมีธรณีนะครับแล้วด้านในสุดเนี่ยห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำที่อยู่ติดกับส่วนหน้าต่างด้านนอกด้วยมีบานกระทุ้งเปิดออกไปนะครับดังนั้นก็จะเป็นห้องน้ำที่สามารถระบายอากาศได้มีแสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้ครับ
คุณผู้ชมครับข้างล่างนี้อยู่ติดกับห้องน้ำที่บูมเข้าไปดูอ่ะมันจะเป็นห้องอีกห้องนึงซึ่งเขาจัดเป็นห้องอเนกประสงค์
ครับ อืม
จริงๆห้องนี้จะจัดเป็นห้องนอนก็ได้ห้องทำงานก็ได้ห้องนั่งเล่นก็ได้แล้วแต่เราเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเข้าไปดู พื้นที่ที่เขาจัดไว้ตรงนี้คุณผู้ชมเขาจัดเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ซึ่งคนในบ้านมานอนเอกเขนกนั่งเล่นดูทีวีร่วมกันหรือจะค้นคว้าทำรายงานนู่นนี่นั่นอ่านหนังสือจะนั่งทำงานได้นิดๆหน่อยๆครับคุณผู้ชม
ครับ อืม อ่า ครับ
ในความเป็นจริงอ่ะห้องนี้พื้นที่อันเนื่องมาจากมันเป็นพื้นที่ที่อยู่ข้างล่างนะครับแล้วมันก็มีห้องน้ำอยู่ด้านหน้าเราสามารถใช้ห้องนี้เป็นห้องผู้สูงอายุได้นะ
อ่าเป็นห้องนอนได้นะครับ
ใช่ก็จัดวางเตียงวางตู้เสื้อผ้าวางอะไรพวกนี้ได้เลยครับคุณผู้ชมห้องนี้มันจะสะดวกสำหรับผู้สูงอายุตรงที่ว่ามันสามารถออกไปตรงส่วนอื่นๆที่อยู่ในบ้านได้ง่ายแล้วก็
อืม อืม แล้วก็ไม่ต้องเดินขึ้นชั้นสอง
ใช่แล้วก็สามารถเวลามีเหตุฉุกเฉินอะไรต่างๆเนี่ยรถของฉุกเฉินเนี่ยสามารถเข้ามาจอดที่ด้านหน้าแล้วเราก็สามารถพาผู้สูงอายุออกทางประตูที่อยู่ตรงโรงรถได้ง่ายด้วยครับคุณผู้ชม
ครับ ก่อนที่จะขึ้นชั้นสองนะฮะ ตรงใต้บันไดจะมีพื้นที่สำหรับเป็นห้องเก็บของด้วยนะฮะ คุณผู้ชมก็
เป็นห้องนอนของแฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่ ก็ข้างในก็ติดหลอดไฟอะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่คุณผู้ชม ส่วนตัวบันไดของเขาเนี่ยก็จะเป็นบันไดไม้ประสานแบบนี้นะครับคุณผู้ชม
ครับ
เดินขึ้นมาเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของโถงบันไดขนาดใหญ่นะครับ
อืม
แล้วก็เปิดช่องแสงธรรมชาติ ให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาที่ตัวบันได แล้วก็ลงมาถึงพื้นที่ชั้นล่างเลยมันจะได้ไม่มืดนะครับ
อืม
พื้นบันไดตรงชานพักตรงนี้ก็จะเป็นพื้นเต็มนะครับ ไม่มีหักมุมไม่มีอะไรเลยคุณผู้ชม ก็ลักษณะของบันไดเขาก็ให้ความสำคัญมาค่อนข้างดีพอสมควรครับ คุณผู้ชมครับ พอเดินขึ้นมาข้างบนเนี่ย ฟังก์ชันการจัดพื้นที่ด้านบนเขาอ่ะเขาจะจัดเป็นส่วนโถงใหญ่
ครับ
แล้วก็กระจายไปยังห้องต่างๆ
อืม
โดยมีพื้นที่ตรงนี้เป็น
ใช่
center ของชั้นสอง
ครับ เป็น Family Area เล็ก
พื้นที่ตรงนี้แล้วแต่เราจะจัด ถ้าเรามีลูกเล็กๆ อยากจะให้เขาทำการบ้านพร้อมๆกันก็ทำเป็นโต๊ะทำงานทำการบ้านเป็น
ๆอืม
library อยู่ข้างบน
อ่าใช่
หรือถ้าเกิดว่าเราแบบอยากจะทำเป็นห้องพระ เราก็แค่กั้นพื้นที่แล้วก็ทำเป็นห้องพระได้
อืม ครับผม เพราะว่ามันเป็นผนังแบบสี่เหลี่ยมธรรมดานะฮะ
ก็จะเป็น ใช่เป็นพื้นที่อเนกประสงค์ซึ่งจะกั้นหรือไม่กั้นก็ได้
อืม ส่วนห้องนี้นะครับ
ส่วน
ชั้นนี้จะมีห้องนอนอยู่ทั้งหมด สาม ห้องนะครับจะมีห้องนอนใหญ่อยู่ฝั่งนู้น
อืม อืม
ฝั่งนี้จะมีห้องนอนเล็กสอง สองห้องนะครับ แล้วทุกห้องจะมีห้องน้ำในตัวหมดเลย
อืม
เราพามาดูห้องนอนเล็กสุดกันก่อนนะครับผม
อืม
ซึ่งห้องนอนเล็กสุดเนี่ยเขาจัดมาเป็นห้องนอนสำหรับเด็ก คุณผู้ชมก็เรียกได้ว่ามีความมุ้งมิ้งสูงทีเดียวนะฮะ อ่ะดูพื้นที่เขาจัดก่อนนะครับ ก็เริ่มจากว่ามีบ้านหมาอยู่นะครับ
อืม
มีหมีเฝ้าหมาอยู่ตัวหนึ่งนะครับ
อืม มีกระต่ายด้วย
มีกระต่าย มีหมีตัวเล็กตัวใหญ่นะครับ มีหมีตัวพ่อนะครับผม แล้วก็คือห้องนี้คุณผู้ชมเขาจะจัดมาเป็นมีเตียงสามฟุตครึ่ง
อืม
วางชิดผนังฝั่งนู้นนะครับ
อืม
แล้วตรงนี้จะมีเตียงแบบเป็นคล้ายๆกึ่งกึ่งเตียงกึ่งกึ่งโซฟา
กิ้งเกือกได้
ให้สามให้เด็กสามารถหล่นลงมาแล้วยังไม่
กิ้งเกือกได้
ยังไม่ตกไปที่ข้างล่าง
ใช่ครับ
นะครับตู้เสื้อผ้าอยู่อีกด้านหนึ่งนะครับแล้วด้านในฝั่งนี้ก็จะเป็นส่วนของห้องน้ำครับ
อืม
ซึ่งเด็กก็ใช้ชีวิตอยู่ในนี้ได้สบายเลยนะฮะ
ใช่ครับคุณผู้ชม
อืม
ห้องนอนเล็กอีกห้องจะอยู่ทางด้านตอนหน้าของบ้านนะ
ครับ อืม
ซึ่งพื้นที่ของห้องนอนห้องนี้มันใหญ่กว่าห้อง ที่เราพาไปดูมาเมื่อกี้พอสมควร
ห้องนี้เลี้ยงหมากับเลี้ยงหมูแทน
มันใช่หมูเหรอบูม
นะครับใช่สิครับ
มันดูเหมือนช้างนะ
หมู หมูใช่
คุณผู้ชมครับ ห้องนี้จริงๆมันเหมาะกับเด็กโตนะคือพื้นที่ตรงนี้วางเตียงเหมาะสมแล้วนะครับปลายเตียงติดทีวีก็ได้
ครับ อืม
ส่วนพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่ติดผนังกระจก
ใช่
เป็นพื้นที่อเนกประสงค์
อืม
ถ้าเด็กเขาโตมาก
ครับ
ผมแนะนำให้จัดเป็นเคาน์เตอร์ แล้วก็วางเป็นที่นั่งกดคอมทำงงทำงานอะไรไปนะครับเด็กเขาจะได้มีผิวสีแทนเพราะอาบแสงแดดธรรมชาติ
อืม อืม แต่จริงๆแล้วจะทำเป็นห้องที่เป็นห้องเด็กเล็กแบบนี้ก็ได้ เพราะว่ามันมีพื้นที่ให้เนี่ย วางโต๊ะน่ารักน่ารักกิ้งไปกิ้งมา
ให้ใช้งานให้อะไรเยอะแยะมากมาย ส่วนตัวห้องนี้เขามีห้องน้ำในตัวคุณผู้ชมจะอยู่ทางด้านนี้
ครับ
ซึ่งรูปแบบห้องน้ำเขาอ่ะก็จะเป็นห้องน้ำซึ่งซึ่งมีอุปกรณ์อะไรต่างๆค่อนข้างครบแหละมีอ่างล้างหน้ามีโถสุขภัณฑ์มีพื้นที่ shower box อะไรต่างๆแต่ว่าห้องนี้มันจะมีหน้าต่างระบายอากาศเปิดระบายอากาศได้ด้วยครับคุณผู้ชม พื้นที่อีกฟากหนึ่งคุณผู้ชมเขาอุทิศให้กับพื้นที่ห้อง
ครับ
Master Bedroom เรียกว่ากินพื้นที่เกือบจะครึ่งหนึ่งของบ้านที่อยู่ชั้นสองเลยนะ
ครับผม
คือพื้นที่ด้านบนเนี่ยจริงๆมันเป็นพื้นที่โล่งๆเขาก็มีห้องโล่งๆให้เราแต่นี่เขาตกแต่งให้เราดูว่าอะไรอยู่ตรงไหนในความเป็นจริงอ่ะคุณผู้ชมสามารถที่จะมีใช้จินตนาการได้เต็มที่แล้วก็จัดแต่งตัวเองได้เต็มที่เลยว่าอยากจะจัดอะไรไว้ตรงไหนนะครับคุณผู้ชม
อืม อืม ครับ
พื้นที่ด้านนี้เขาวางเตียงหกฟุตไว้ให้คุณผู้ชมซึ่งเตียงหกฟุตเนี่ยมันจะเหลือพื้นที่หัวเตียงสองข้างสำหรับวางโต๊ะ สำหรับโต๊ะหัวเตียงวางของจุกจิกแยกกันนะครับในขณะที่ด้านนี้ก็จะอยู่ติดกับส่วนของระเบียงด้วยตัวระเบียงอาจจะเป็นระเบียงค่อนข้างใหญ่นะคือยาวตลอดแนวห้องเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีคอมเพรสเซอร์แอร์อะไรพวกนี้ด้วยดังนั้นเนี่ยตัวตัวระเบียงตรงนี้เราสามารถที่จะปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้หรือออกไปนั่งเล่นใช้งานอะไรพวกนี้ได้นะครับ พื้นที่ปลายเตียงอาจจะมีช่องแสงเปิดระบายอากาศได้อยู่สองช่องแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นติดทีวีปลายเตียงได้ในความเป็นจริงตรงนี้เป็นผนังโล่งๆดังนั้นคุณผู้ชมจะสามารถบิวชั้นวางของหรือบิวตู้วางทีวีอันใหญ่เต็มที่เลยก็ได้ครับคุณผู้ชม
พื้นที่ถัดมาครับคุณผู้ชมจะเป็นส่วนที่เดินเข้าไปยังโซนห้องน้ำนะครับ
อืม
ด้านหน้าห้องน้ำเนี่ยเขาจะมีการจัดเป็นพื้นที่แต่งตัวเอาไว้ให้ดูนะครับผมแล้วตรงนี้เนี่ยจะมีผนังส่วนที่อยู่ติดกับหน้าต่าง หน้าต่างอยู่ด้านหลังม่านอันนี้นะฮะเขาจะวางโต๊ะที่เป็นโต๊ะอเนกประสงค์ไว้ตรงนี้
อืม
ซึ่งมันจะใช้เป็นโต๊ะทำงานก็ได้นะครับ หรือจะใช้เป็น
โต๊ะแต่งหน้าอะไรพวกนี้ก็ได้คุณผู้ชม
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับจริงๆอ่ะพื้นที่ตรงนี้เวลาเราเปิดประตูเดินเข้ามาเราจะเจอช่องแสงที่เป็นหน้าต่างตรงนี้นะแล้วก็มันมันมันเป็นพื้นที่ที่จัดลูกเล่นได้หลากหลาย
อืม ครับ
เราสามารถที่จะทำเป็นเคาน์เตอร์ reception เวลาเดินเข้ามาปุ๊บเห็นดอกไม้ต้นไม้อะไรพวกนี้ก็ได้เพราะมันมีช่องแสงธรรมชาติ
อืม อืม
หรือจะทำเป็นโต๊ะทำงานแบบจริงจังก็ได้เพราะมันติดช่องแสงธรรมชาติซึ่งอันนี้เขาออกแบบมาให้ทำอะไรก็ได้หลายอย่างพอสมควรครับ
อืม อืม และส่วนสุดท้ายคุณผู้ชมจะเป็นส่วนของห้องน้ำซึ่งอยู่ภายในห้องนอนใหญ่นะครับ ห้องน้ำห้องนี้ก็จะมีการจัดฟังก์ชันที่เพิ่มเข้ามาจากห้องน้ำส่วนอื่นๆอีกนิดนึงนะครับ โดยการใส่ตัวอ่างอาบน้ำเพิ่มเข้ามาตรงนี้นะครับ อ่างอาบน้ำตรงนี้จะอยู่ติดกับส่วนที่เป็นหน้าต่าง หน้าต่างเปิดระบายอากาศ แล้วก็ให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาในห้องน้ำห้องนี้ได้นะครับ อีกด้านหนึ่งจะเป็นส่วนของโถสุขภัณฑ์ แล้วก็ที่อยู่ในตรงมุมตรงนี้จะเป็น shower box แบบเข้ามุมแบบนี้นะครับ แล้วสุดท้ายก็จะเป็นอ่างล้างหน้า ซึ่งจะอยู่ตรงกลางเลยนะฮะ อ่างล้างหน้าตัวนี้ความจริงเราสามารถบิวให้มันเป็นเคาน์เตอร์ที่ใหญ่ขึ้นมาได้อีกนะครับ เพราะว่ามันยังมีพื้นที่เหลือ สามารถมันจะได้สามารถวางของข้างๆเพิ่มได้ แล้วข้างล่างก็เก็บของเพิ่มได้อีกครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านตัวอย่างที่เราพาคุณผู้ชมมาดูนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันข้างนอกครับ โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็ชมบ้านตัวอย่างไปเรียบร้อยแล้วนะครับพี่โอครับโครงการนี้เหมาะสมกับใครครับ
คุณผู้ชมครับโครงการนี้มันอยู่ย่านนนทบุรีนะครับ
อืม
เวลาเดินทางเนี่ยมันอิงอยู่กับถนนราชพฤกษ์พระรามห้ากาญจนาภิเษกหรือถนนตัดใหม่ที่เพิ่งจะเกิดขึ้นมาในย่านนี้นะครับ
ครับ อืม
คือรูปแบบโครงการมันเหมาะคนใช้รถนะคุณผู้ชมเพราะการเดินทางเนี่ยมันจะออกมาจากตัวเมืองพอสมควรแต่มันมีความสะดวกในการเดินทางเข้าเมืองจากทางด่วนที่เขาตัดใหม่
อืม อืมครับ
นะครับแล้วก็จะมีสะพานใหม่ด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยรถไฟฟ้าสายสีม่วงก็เพิ่งจะเปิดแต่ต้องบอกคุณผู้ชมว่ามันไม่ใช่เดินบนรถไฟฟ้าได้มันก็ต้องขับรถไปหรือมีรถไปส่งแต่มันก็อยู่ในระยะที่เรียกว่าพอจะไปได้ในย่านนี้นะครับ
อืม ครับ
ตัวโครงการเขานะคุณผู้ชมในย่านนี้เนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยบางคนเนี่ยที่เคยมาเมื่อสมัยก่อนอาจจะรู้สึกว่ามันไกลแต่ในปัจจุบันนะคุณผู้ชมหลังจากที่มีพวกสาธารณูปโภคการคมนาคมเข้ามาในย่านนี้ค่อนข้างที่จะมากเนี่ย
อืม อืม อืม
มันทำให้มีการพัฒนาโครงการต่างๆในย่านนี้เยอะโดยเฉพาะพวกโครงการแนวราบอย่างพวกทาวน์โฮมบ้านเดี่ยวอะไรต่างๆจะเกิดขึ้นค่อนข้างที่จะมาก
อืม อืม ครับ
แต่รูปแบบโครงการแต่ละโครงการมันจะไม่เหมือนกันคุณผู้ชมโครงการนี้มันจะเป็นโครงการที่จัดอยู่ในระดับโครงการขนาดใหญ่มีบ้านเยอะมีพื้นที่ส่วนกลางมากดังนั้นเนี่ยเขาเลยจัด
อืม อืม
facility ส่วนกลางมาให้อยู่ในตัวโครงการนี้ที่แบบเรียกพอจะใช้ได้หลายอย่าง
ครับ
ดังนั้นเนี่ยมันก็จะเป็นโครงการซึ่งเหมาะกับคนที่มองหาส่วนกลางด้วยไม่ได้คิดว่าจะซื้อบ้านหรือปลูกบ้านแล้วก็อยู่อยู่แค่นั้นนะครับ
อืม อืม
ส่วนตัวรูปแบบบ้านของเขาคุณผู้ชมบ้านเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่ขนาดห้าสิบวานะครับไปจนถึงพื้นที่ที่มากกว่านั้น
ครับ อืม
ซึ่งลักษณะบ้านมันก็ไม่เหมือนกันอีก
อืม
แต่โดยรวมแล้วเนี่ยมันจะเหมาะกับครอบครัวขนาดกลางหรือขนาดเล็กหรือคนเพิ่งเริ่มขยับขยายครอบครัว
ครับ
อาจจะเพิ่งจะเริ่มมีลูกหรือมีคุณพ่อคุณแม่ที่เกษียณแล้วที่เราต้องดูแลดังนั้นเนี่ย
อืม อืม
มันจะเป็นครอบครัวที่ไม่ได้ใหญ่มากแต่ต้องมีรถใช้ครับ
อืมโอเคครับคุณผู้ชมครับและนั่นก็คือโครงการ Centro ราชพฤกษ์จาก AP นะครับผมสำหรับรีวิวเจาะลึกของโครงการนี้ก็ติดตามอ่านได้ในเว็บไซต์ think of living dot com เช่นเคยครับ
และถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่อยากจะพลาดชมรายการหรืออยากจะชมรายการย้อนหลังนะครับสามารถเข้าไปได้ที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช think of living ครับ
ครับผมแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับและโปรดติดตามชมรายการคิดเรื่องอยู่ได้ทุกวันศุกร์นะครับเวลา สิบเอ็ดโมงทางช่อง Money Channel ครับสำหรับนี้พวกเราสองคนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ